ออกมาจากที่พักกำลังจะไปทานข้าวเช้านะคะ ตอนนี้เวลาไทยประมาณเจ็ดโมงสิบห้านาที แต่เวลาที่นี่แปดโมงแล้วแปดโมงกว่าแล้ว ทานข้าวอยู่ที่ห้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ห้างอันนี้
อ๋อ ยิ่งเจริญ
ยิ่งเจริญอะไรไม่ใช่ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่ดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะ ดินแดนในฝันสาวกดิสนีย์แลนด์แบบกรี๊ดตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะ เย้ ถึงแล้วดิสนีย์แลนด์นะคะ เช้ามากๆแล้วนะคะ แต่ว่าคนเนี่ยคนมาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ ไปดูบรรยากาศกัน โอ้ปลาวาฬมีมิกกี้เมาส์อยู่ข้างบนด้วย ที่เนี่ยก่อนเข้าไปเขาจะตรวจกระเป๋าทุกคนนะคะ ตรวจทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าเลย ข้างในตรงนี้ก่อนจะเข้าไปไกลไป ก่อนเข้าไปก็จะเป็นพวกร้านขายของอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นของที่ระลึก Toy story อะไรบัซไลเยียร์ด้วย ดี Sorry thank you thank you คือเขาไม่ให้ถ่ายรูปตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าจะถ่ายกับเขาอ่ะต้องไปต่อแถวยาวๆตรงนู้น คนดัง ข้างหลังนะคะตรงนั้นจะเป็นปราสาทเจ้าหญิงเดี๋ยวตอนกลางคืนประมาณสักสามทุ่มนะคะเขาจะมีการจุด แบบสวยมากๆเลย ปราสาทเจ้าหญิง เพลงของสโนไวท์เลย นกน้อย อ้าว อันนี้เป็นลาพันเซล อันนี้จะเป็นปราสาท แล้วก็จะเห็นผม เป็นผมของลาพันเซลที่ยาวลงมาจากบนปราสาทนะคะ แล้วก็เขาให้หมุน มาดูนี่เขาให้หมุนตรงนี้ หมุนไปทางไหนอะ เอาได้ไงอยู่ข้างบน ดูดูลาพันเซลอยู่ข้างบน นางกำลังนางกำลังมันดึงผมตัวเอง <laughs> อ้าวตกซะงั้นน่ะ มีเสียงกระดิ่งด้วย อ๋อ ปล่อยโคม หายโฮ มาแล้ว มาเก็บเพชรเก็บพลอย <laughs> อันนี้เป็นซินเดอเรลล่านะคะ พอแล้วพอแล้ว เปลี่ยน คือแบบ เปลี่ยนเป็นใส่ชุดสวยยังไง แล้วตัวเก่าหายไปไหน อ้าว ไป Toy Story Land Hi Woody
So Buzz says riding R C reminds him of flying. Not that he can fly, after all.
Hi ทุกอย่างเป็นของเล่นหมดเลย สวัสดีคุณโปเตโต้เฮดไม่ทราบว่าเมียคุณอยู่ไหนครับ ไม่เห็นเมียคุณนะครับ สลิงกิ้งเออเล่นสลิงกิ้งกันเถอะ แค่นี้ โอ้ อยู่บน Slinking Dog แล้ว เป็นเครื่องเล่นแรกที่เลือก เพราะว่าคนไม่เยอะแล้วก็เบาที่สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่จะเบาจากกันนะ Thank you เล่นโซนเทอร์กันนะจ๊ะ จะขึ้นแล้ว โอ้วิวสวย โอ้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  ว้าวบูบูว้า โอ้วิวสวยจังเลย ถ่ายรูปกับทหาร ทหารตัวเล็ก แต่ตัวใหญ่กว่าเรา โอ้ยต่อแถวเล่นให้อยู่ มันคือมันแรงมากเลย โนะ ไม่กลัวเหรอ คอยดูนะ อุ้ย กลัวไหม จะเป็นยังไง มาแล้วจากตัวนั้น ผมเผมยุ่งไปหมดเลยทีเดียวเชียวว้ายสนุกมาก แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ข้างในมีของที่ระลึกของ Toy Story ขาย ไปดู อยากได้ Buzz Lightyear อุ้ยนุ่มมาก ปะ น่ารักมากนกแก้ว Inside Out นี่ล่ะน่าโกรธแหลันลามีลันลาด้วย ผมน่ารักมาก อันนี้ Inside Out อันนี้จากในเกม Winnie the Pooh เออน่ารัก เนี่ย ยางรัดผมของเนี่ย Inside Out นะคะ ราคา แพงมาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ประมาณห้าร้อย ห้าหกร้อยกว่า นี่หมีสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นตัวโกง เดี๋ยวลองดมดูว่ากลิ่นสตรอเบอรี่จริงหรือเปล่า มันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ดูสกปรกเนาะ ดูหน้าตาขี้โกงมากเลย <laughs> อะไรนะ
มิสทิสพอย
Milchi's Toy ไปห้องน้ำนั่นเอง
ไม่ใช่
<laughs>
ปะ
ไปไปเลย
สองทาง
<laughs>